สวัสดีครับ พาทุกท่านมาที่สนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับ หรือว่าดอยสะเก็ดนะครับ มาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกหรือว่าไทยลีก 3 รอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ นี่เป็นนัดที่ 4 ของโซนบนนะครับแม่โจ้ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบ้านค่ายยูไนเต็ดนะครับ ในส่วนของผู้บรรยายมีผมวิสรุตมีบำรุงและคุณนฤทธิ์ศรีทองรับหน้าที่บรรยายครับ
สวัสดีครับวันนี้มาชมเกมนัดรองสุดท้ายนะครับของรอบแชมเปี้ยนลีกปุ๋ยรุ่งอรุณลีกนะครับโซนบนนัดที่ 4 ครับ แม่โจ้ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านพบกับบ้านค่ายยูไนเต็ดครับ2ทีมรองแชมป์ของ2โซนครับมาเจอกัน เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านแม่โจ้ยูไนเต็ดครับมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นสุภวิทย์ช่างเหล็กแนวรับมีสุวิจักรมูลแก้วเดชัยทะเกิงขนไมก้าเซดูนวพลเคร่งคัดแดนกลางมีฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์พงพันธ์เขาคำเขียวทัชพลมโนชมพูและแนวรุกครับพิชัยทองวิราชอรรถพลกันหนูและก้องภพกรรมสิทธิ์ส่วนทีมเยือนครับบ้านค่ายยูไนเต็ดมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นศิวัฒน์ระวังป่าแนวรับมี นพนันท์ทิพย์อักษรตะวันหันทำเลณรงค์ฤทธิ์บุญสุขธรรมวัฒน์ไตรล้ำ แดนกลางมีพรินทร์ตะการจันทร์พนุวิทย์ศิลาพงษ์แนวรุกมีอภิรักษ์สวนกันณัฐนันท์แก่นธรรมณัฐิกรย่าพรหมและหน้าเป้าเป็นสตาซี่โอกาน่าครับ ส่วนรายนามผู้ตัดสินวันนี้ครับผู้ตัดสินในสนามเป็นยุทธนาศาสตร์กระโทกผู้ช่วยผู้ตัดสินที่1พิชยะเกษมผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2อำนวยเผยสิริและผู้ตัดสินที่4ครับรังสรรค์ กังไฉงวนครับ
มาชม 45 นาทีแรกนะครับ ปุ๋ยรุ่งอรุณลีก ไทยลีก 3 รอบแชมเปี้ยนส์ลีกครับสปีดมาแล้วครับนวพลเคร่งครัด มองแล้วเปิดมาอัตพลยิงติดเซฟ โอ้ซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ ลูกซ้ำของพิชัยทองวิราชครับแม่
โอ้โหน่าเสียดาย2จังหวะเลยนะครับ โอ้โหน่าจะ โดนเต็มๆเข้าใบหน้าครับนี่ครับดูจังหวะยิงอัตพลครับ นี่ครับใช้หน้าเซฟเลยนะครับนี่ ก็ไม่ได้ตั้งใจใช้นะครับ โอ้แต่คนซ้ำนี่ครับน่าเสียดายครับพิชัยทองวิราชครับ
สูงจากหลบมาแล้วกระชากมาเปิดเข้ากลางคืนกลับมาถ้าจะพลยิงครับโอ้โห
แม่จังหวะจบของแม่โจ้ครับ คือมีโอกาสดีแล้วนะครับแต่สุดท้ายนี่ครับเดี๋ยวดูครับทำชิงกันสวยแล้วจบที่ทัชพล แม่ยิงแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับ
บอลทุ่มเข้ามาก็พบครับ นวพลจ่ายเข้ามาตรงกลางแล้วอัตพลครับเรียกฟาวล์ได้
โดนณรงค์ฤทธิ์ครับ ทำฟาวล์เลยครับตั้งแต่กลางสนามเลยครับ ไม่ให้พลิกบอลเลยนะครับณรงค์ฤทธิ์
มันหมุนลูกนี้ฤทธิเดชโบกได้ เป็นบอลของบ้านค่ายครับอภิรักษ์เปิดแล้ว ไปเข้ามือครับสุภวิทย์ กองพบ หลอกดลูกนี้ไปติดหน้าตะวันครับโอ้โหผู้ตัดสินต้องหยุดก่อน
โอ้โหเรียกว่าโดนแบบไม่ได้ ตั้งหลักเลยนะครับ ลูกนี้นี่ถึงน็อกเลยนะครับตะวัน ดูภาพช้าครับล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็เห็นช่องกดด้วยขวา ภาพยังจับไม่ทันเลยครับ
บอลจ่ายติดทัชพลแล้วผู้ตัดสินคุณยุทธนา สากโทกนะครับเป่าจบ 45 นาทีแรกนะครับ แม่โจ้ยูไนเต็ดยังเสมอกับบ้านค่ายยูไนเต็ด0-0นะครับ
เอาหมายเลข34อรรถพลกันหนูออกครับและส่งหมายเลข10ทองชัยอัมพรวิมานลงมาเล่นแทนครับรวมไปถึงหมายเลข69ทัชพลมโนชมพูออกครับและส่งหมายเลข8ทิวานนท์โสภาจันทร์ลงสนามครับ
ให้มาแล้วเปิดไปตกมาเข้าทางโอคาน่าเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วกดเลยครับ
น่าจะเป็นโอกาสครั้งแรกเลยนะครับของโอคาน่าในเกมนี้ครับ ที่ผ่านมานี่ไม่มีโอกาสได้ยิงครับอันนี้ คือมุมไม่มีแล้วครับคือต้องลองสักครั้งหนึ่งครับ
เป็นนักมาอยู่ตรงกลางแล้ว 1-2 มาอภิรักษ์โดนปั๊มเข้าไปผู้ตัดสินบอกว่าปั๊มที่บอลครับ แล้วเอาออกข้างให้เลยครับทางแม่โจ้
โอ้แต่ ปั๊มกับใครไม่ปั๊มครับไปปั๊มกับไมกาเซดูครับ นี่ครับจังหวะ ชิ่งได้ดีครับและนี่ครับจังหวะปั๊ม โดนเข่าชนเข่าครับ
ตัวเติมขึ้นมาจากกระโพงล้อกดแล้วบอลตกพื้นโอ้โห ต้องเซฟไว้ก่อนนะครับทางสุภวิทย์
ดูเหมือนจะไม่ตรงกรอบครับแต่เอาชัวร์ครับสุภวิทย์ช่างเหล็กครับ ลูกยิงของจักรพลภูลจวงครับที่เพิ่งลงมานะครับนี่ครับยิง
แล้วกองพบให้มาทีวานนท์แล้วโกกิเกี่ยวไม่ได้กรอบเขตโทษโกกิจะยิงลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษกับแม่โจ้ยูไนเต็ดครับ
โอ้ก็ทางธรรมวัฒน์ไตรรามครับโดนใบเหลืองไปด้วยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นใบเหลืองใบแรกของเกมแล้วก็ทำให้ทีมเสียจุดโทษนะครับ เจ้าตัวบอกพยายามจะบอกครับว่า เล่นบอลนะครับแต่ดูครับแหมเกี่ยวไปครับแล้วก็เบียดจังหวะนี้ครับ ดีมีท่อนแขนไป หักทางด้านโกกินาริตะครับตัวสำรองที่ลงมาครับ
ผู้ตัดสิน ให้สัญญาณครับ โกกินาริตะยิงเข้าไปครับโอ้โหลอดตัวสีวัดเข้าไปครับ แม่โจ้ยูไนเต็ดขึ้นนำ 1-0 ครับจากจุดโทษของโกกินาริตะครับ
โอ้โห พุ่งไปเดาทางถูกแล้วนะครับศิวัฒน์ระวังป่า นี่ครับกองเชียร์แม่โจ้ยูไนเต็ดครับก็ได้เฮก่อนเลยครับ นาทีที่69นะครับจุดโทษของโกกินาริตะครับ
ไปเฮกันใหญ่ครับแฟนๆ คาวบอยแม่โจ้ครับแม่โจ้ยูไนเต็ด
สำคัญเลยครับ นี่ครับวิ่งแบบแปะด้วยขวาครับ แม่เสียดายเลยครับศิวัฒน์นี่ล้มตัวบอลมันเลียดพื้นครับ ลอดตัวไปครับนี่ครับ ลอดแขนไปเลยครับอาการหมดนะครับทางณรงค์ฤทธิ์บุญสุขครับก็ขึ้นมา
เตะมุมของบ้านค่ายแล้วได้ของราเนียนี่ครับโอ้โหตีเสมอจะได้ลงมาเป็นโจ๊กเกอร์จริงๆครับ ตีเสมอ 1-1 ครับจากลูกโขกของคนนี้ครับราเนียรี่บาโบซ่าโอ้โห
แค่3นาทีเท่านั้นครับประตูตีเสมอ จากลาเนียรี่บาโบซ่าครับ นาที72ครับ มงนี่ไม่มีใครขึ้นประกบเลยนะครับ โอ้นี่เป็นตัวสำรองทั้ง2ทีมครับทำประตูให้ทีม
ครับ
นี่ครับลูกเตะมุมเข้ามา โอ้โหขึ้นมง หมดสิทธิ์เลยครับแม้ว่าจะพยายามเซฟแล้วครับสุวิทย์ช่างเหล็กครับปัดแล้วครับแต่ไม่พ้นครับ
ราเนียรี่ให้กับโอคาด้าทางซ้ายแล้วเข้ามาในกรอบเขตโทษโอคาด้ากด 2-1 ครับโอ้โหบ้านค่ายยูไนเต็ดพลิกแซงนำครับจากลูกยิงของเซซี่โอคาน่าครับ
โอ้มาในช่วงเวลาแบบนี้ครับ นาทีที่83ครับสตาซี่โอคาน่าครับ โอ้โหนี่ แซงนำเลยครับสำหรับบ้านค่ายยูไนเต็ดนี่ครับ2ตัวผู้เล่นต่างชาติครับ
ลูกนี้ก็ลึกถึงณรงค์ฤทธิ์ครับ กระโดกมา ทศพล เล่นกับพงศิริครับพงศิริได้ฟาวล์
พิชัย ไม่พอใจ ผู้สินครับ ทดเวลา5นาทีครับโดนใบเหลืองไปครับพิชัยทองวิราชครับ
แฟนๆก็ ปลุกเราไม่ทันแล้วครับตอนนี้จบเกมครับ แม่โจ้ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับบ้านค่ายยูไนเต็ด1-2นะครับ